สวัสดีพี่น้อง ชาวญาติธรรมของกองทัพธรรมกปปท.ครับแล้วก็คปท.ทั้งหลายครับ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยดีครับที่สู้แดดสู้ฝนมาเป็นเวลานาน วันนี้วันพระ กะว่าจะสนทนาแบบ เรื่อยๆเรียงๆหน่อย ดีใจไหมที่รัฐบาลชุดเก่าได้พ้นไปอ่ะ ดีใจตบมือหน่อย แล้ว รัฐบาล ชุดใหม่ที่กำลังจะ มาเห็นเป็นยังไงบ้าง พอใช้ได้ไหม จะให้คะแนนประมาณสักเท่าไหร่ <laughs> ไม่เป็นไร เราต้องคอยติดตาม เราในฐานะ ภาคประชาชน เราต้องคอยตรวจสอบ ผู้ที่จะก้าวบริหาร บ้านเมือง ซึ่งเป็นผู้ใช้ภาษีของเรา แต่ว่าพี่น้องครับ ก็อดไม่ได้ที่จะยูเทิร์น ไปทบทวน รัฐบาลที่ผ่านมาคือรัฐบาลองค์อิง ว่าทำไม เขาวันนี้เขาถึงมา จุดนี้ได้ ทำไม ระบอบทักษิณ ที่เกาะกู้อยู่มากับประเทศไทย20 กว่าปี ถึงพังทลายลง ทำไม ความสัมพันธ์ อันแน่นแฟ้น ยาวนาน ระหว่างสกุลชิน กับ สกุลฮุน ต้องขาดสะบั้นลง น่าสนใจไหมพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อผม ย้อนไปดูทบทวนไปดูที่จริงไม่อยากจะย้อนไปหรอกมันเลยไปแล้ว แต่เพื่อเป็นบทเรียน ให้กับนักการเมือง ที่จะ เดินบนถนนการเมือง และทำการเมืองเพื่อประชาชนต่อไปได้สำนึกได้สำเนียก พี่น้องครับ พรรคเพื่อไทย หรือเดิมนั้นคือพรรคไทยรักไทย ที่คนอย่างทักษิณชินวัตร เป็นผู้ก่อตั้งมา ตั้งแต่ปี 4344 ครั้งหนึ่งก็เลยเคยอยู่กับ ครูมหาจำลองของพวกเรา แต่ธรรมะ ของท่านมหาจำลองหรือพันเอกพลตรีจำลองนั้น ไม่สามารถที่จะชำระล้างนิสัย ของทักษิณไม่ให้ทำในพฤติกรรมที่ชั่วช้าต่อบ้านเมืองได้ วันนี้ ชะตากรรมของทักษิณ ถึงเป็นอย่างที่พี่น้อง ได้เห็น ทักษิณนั้น ได้สร้างระบอบพรรคการเมืองขึ้นมา โดยตนเอง แล้วก็ยื่นไม้ต่อให้น้องสาว กระทั่งยื่นให้กับลูกสาว สุดท้าย พังหมดพี่น้อง ประเทศไทยไม่ได้อะไรเลย มีแต่เสียกับเสีย นอกจากนั้น ระบอบทักษิณ ยัง สร้างบ่วงเป็นกับดักให้ประเทศไทย ให้คนรุ่นหลังต้องแก้ไขไม่รู้ว่าจะปลดบ่วง ที่มันรัดประเทศไทยอยู่นั้น หมดสิ้นไปเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้น วันนี้ พระบรมราชโองการ ได้แต่งตั้ง นายอนุทิน ชาญวีรกุลหรือ พี่หนูน้องหนูเราเสียหนูเรา ให้มาเป็นนายกรัฐมนตรี ดูได้ว่าหนูเนี่ย จะกัดบ่วงประเทศไทยที่มันทักษิณทำร้อยอยู่กับประเทศไทยนั้นขาดหรือไม่ ถ้าไม่ขาด เราก็ต้องเบื่อหนูต่อไปอะพี่น้อง พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ ผมคงไม่ว่าอุงอิงซึ่งลูกทักษิณ เพราะน้องเขายังเยาว์วัย ไร้ถึงประสบการณ์ แต่ถูกจับนั่ง เก้าอี้นายกรัฐมนตรี ทั้งที่ ไม่เคยผ่านระบบราชการ ตั้งแต่เรียนจบ ก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟ จากเด็กเสิร์ฟ ก็มา เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองและนายกรัฐมนตรี ประเทศไทยมันจึงเละเป็นน้ำจิ้มไก่ไงพี่น้อง แก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย แต่สิ่งที่น่าชื่นชม ที่องค์อิงทำผมก็มีนะผมก็แลเห็นนะ พยายามขุดความดีขององค์อิงมา หนึ่ง ที่แลเห็น องค์อิงเป็นคนทำลายระบบทักษิณที่พ่อสร้างกันมาด้วยมือขององค์อิงเอง องค์อิงเป็นคนทำลาย ความสัมพันธ์อันดี ที่มีมายาวนานร่วม30 ปีระหว่างตระกูลฮุนตระกูลชินและตระกูลกุลให้ขาดสะบั้นลงทันที นี่คือความดีที่เราเห็น <laughs> เอาอีกหนึ่ง อีกความดีหนึ่ง องค์เองสามารถทำให้ บริษัทที่ผลิตเครื่องบินกริปเพน ได้ใช้สนามรบจริงเป็นครั้งแรก บริษัทผลิตเครื่องบินบริษัทนี้ไม่เคยใช้กริปเพนไปบินรบที่ไหนเลยพี่น้องแต่องค์อิงทำให้ใช้ที่เมืองไทยใช้กับสงครามกระเบนครับ ความดีนี่ไม่รู้ดีหรือเปล่า เอาความชั่วบ้างไหม <laughs> ความชั่วเรารู้กันหมดแล้วมึง นะ ไม่ต้องถาทยายแล้ว เพราะความชั่วของสกุลนี้มันเกาะอยู่กับเป็นสนิมที่เกาะประเทศไทยมายาวนานแล้ว แล้วไม่รู้มันจะดิ้นเกาะกันอีกต่อไปหรือเปล่า เห็นไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้น ในความโชคร้ายของประเทศไทยเราก็มีความโชคดี พ่อสร้างอาณาจักรสกุลชิน สร้างอาณาจักรระบอบทักษิณมายาวนาน ลูกมาไม่ถึง2 ปีทำลายรากหมดพี่น้อง ปรบมือให้องค์เองหน่อย เราไม่ใช่เห็นแต่ความเลวความดีมันก็มี นี่ไงพี่น้อง มากไปกว่านั้น ทำให้พรรคเพื่อไทย ที่พ่อตัวเองสร้างมาตั้งแต่ยุคไทยรักไทย เปลี่ยนสลากพรรคมาตั้ง 3-4 ครั้ง วันนี้ องค์เองในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ทำให้พรรคเพื่อไทยแพ้แตกเลยพี่น้อง สมัยพ่ออยู่นั้น เป็นพรรคการเมืองที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะถูกยุบ ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ยิ่งใหญ่ มีแต่คนเดินเข้า ไม่มีคนเดินออก แต่มาถึงยุคลูก องค์อิงทำให้พรรคเพื่อไทย คนในพรรคเพื่อไทยเดินออกจากพรรคเพื่อไทยมากที่สุดพี่น้อง นี่คือความสำเร็จขององค์อิง นี่ชมนะ พอด่ามาเยอะแล้วขอชมบ้างวันนี้เพราะวันนี้เป็นวันพระ พี่น้องครับ สุดท้าย ระบอบทักษิณ ทำให้ทักษิณ น้องทักษิณ ต้องระเหตุเร่ร่อนไปอยู่ต่างประเทศ ตัวทักษิณ17 ปี นี่ไม่รู้จะต่อวีซ่าอีกหรือเปล่าที่ไปครั้งนี้แต่วันนี้ไม่มาคืนนี้ไม่มาสงสัยยาว น้องสาววันนี้ก็ไม่มีกลับ องค์เองจะตามไปอีกคนหรือเปล่าไม่รู้เพราะคดีเป็นหางว่าว นี่คือเป็นผู้กำใครเป็นผู้กำกับบทพี่น้อง ไม่ใช่พันลึกที่ไหนล่ะก็ทักษิณแหละ เป็นเขียนบทให้น้องสาวเดิน เป็นผู้เขียนบทให้ลูกสาวเดิน เป็นผู้บอกบท ให้กับภูมิธรรมเดิน วันนี้ ถึงพังเป็นราบปนาศูนย์พี่น้องสาธุ สาธุ สาธุ บ้านเมืองประเทศไทยจะได้พ้นภัยเสียทีพี่น้อง เอาละ ไหนๆก็เก็บผ้าเก็บผ่อนออกจากทำเนียบแล้ว พอแล้ว เพราะตัวผมเองก็ไม่มีปัญหาอะไร เป็นส่วนตัวกับบุคคลเหล่านี้ ที่ขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ ที่ผ่านมาเพราะเขาเป็นบุคคลสาธารณะ เพราะเขาเป็นผู้เสนอตัว มารับใช้ประชาชนด้วยความเต็มใจ นอกจากความเต็มใจแล้วยังลงทุนสูงอีกด้วยพี่น้อง เพราะฉะนั้นเมื่อเขาลงไปจากเวทีตรงนี้ เวทีการเมืองแล้ว ผมถือว่าโอเคไปที่ชอบที่ชอบเถอะ เราไม่จองเวรจองกรรมกันต่อไป เอาทีนี้ ก็มาคนใหม่อะไร แต่ไม่พูดถึง ก็หาว่าโอ้ย ไอ้กลุ่มคณะ กลุ่มพลังแผ่นดินเพื่อรักษาธิปไตยนี่เชียร์ควายน้ำเงิน ที่นี่ ไม่เชียร์ใคร ไม่สนับสนุนใคร ให้ทำอะไรที่ นอกเหนือไปจากทำเพื่อผลประโยชน์ชาติ เพราะฉะนั้น เมื่อวันนี้ นายอนุทินได้เป็นนายกคนใหม่แล้ว เราจำได้ไหมพี่น้อง กลุ่มพลังแผ่นดินเพื่ออธิปไตย พร้อมกับคปท.นี่แหละ เราเคยเสนออะไรไว้พี่น้องยังจำได้ไหม6 ข้อยังจำได้ไหม ข้อแรกสำเร็จไปแล้ว คือเราไม่ต้องการ ให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล สำเร็จแล้วพี่น้อง ตบมือให้พวกเราหน่อยครับพี่น้อง ก็เสนอต่อไป ก็คือ ให้ยกเลิก MOU โดยทันที ก็คือ MOU 4344 ที่ไปทำข้อตกลงกับกัมพูชา ซึ่งดูแล้ว รายละเอียดอนาคต มันคือทำให้ประเทศไทยเสียอธิปไตย ทั้งบนดิน และใต้น้ำ เพราะฉะนั้น รัฐบาล อนุทิน ต้องยกเลิกทันทีไปได้ ข้อที่สอง ต้องยกเลิกพรบ Entertainment Complex ซึ่ง เป็นพรบ ที่แฝงไว้ด้วย ซุกซ่อนไว้ด้วย การพนัน ออนไลน์ ซุกซ่อนไว้ด้วย แก๊งสแกมเมอร์ แก๊งพนันออนไลน์ อย่างนี้ ต้องถอนออกโดยเด็ดขาด นี่คือ ก็เรียกร้อง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าเป็นข้อเสนอของพรรคไหน ต้องไม่แตะต้อง หมวดหนึ่งหมวดสองว่าด้วยพระมหากษัตริย์พี่น้อง นอกนั้น ให้ยกเลิกพรบ ว่าด้วย การให้เช่า ขยายให้เช่า ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ที่พูดกันง่ายๆภาษาชาวบ้าน จาก30 ปี เป็น99 ปีทองยกเลิกทันที ต้องยกเลิกพรบ ศูนย์กลางทางการเงิน ที่รัฐบาล องค์เองด้วย วิสัยทัศน์ของทักษิณ ที่จะแปลงเงินบาทเป็นแปลงเป็นเงินดิจิตอลเพื่อการฟอกเงินให้ง่ายที่สุดเราไม่เอา นี่คือข้อเรียกร้องของเรา MOU เลิก MOU ทำได้ทันที เพราะอะไรไปน้อง ไม่มีประโยชน์ ไม่ว่าประชุม RBC GBC อะไรทั้งสิ้นเพราะเขมรมันไม่เคยทำตามสัญญา ไม่เคยทำตามข้อตกลง เพราะฉะนั้นเราต้องยกเลิก ทำได้ไหม ข้อเสนอของพวกเรา ที่เราเสนอมานั้น แล้วก็จะนำไปยื่นวันที่ รัฐบาลอนุทินเข้าทำเนียบเป็นวันแรก ในการประชุมครม.พวกเราจะยกทัพไปที่หน้าทำเนียบ ไม่ใช่ไปประท้วง แต่เราไปเสนอข้อเรียกร้องของเรา ว่า4 เดือนเนี่ยคุณทำได้ไหม นี่คือ พันธสัญญา เราไม่สนหรอก คุณจะอยู่กี่วัน ของพันนี้อาทิตย์เดียวก็ทำได้แล้วพี่น้อง เอาเสนอไปอีกข้อหนึ่ง ตาอนุทินจะต้องการคะแนน เอา นโยบายคนละครึ่งมาใช้ ดีไหมพี่น้อง เราจ่ายครึ่งรัฐบาลจ่ายให้ครึ่ง ดีกว่ามึงไปเอาละเลงเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ดีไม่ดี นี่ได้ข่าวว่าจะเอานะได้ข่าวว่าจะเอา เพราะว่า พวกเราพี่น้องประชาชนหลายๆคนเนี่ย ได้ส่งข้อเสนอเหล่านี้ผ่าน YouTube ผ่าน Facebook นายกอนุทินเราเนี่ยแกชอบเล่น YouTube เล่น Facebook แกก็คงเห็น ก็โอเค ทำเลยทำทันที อย่าไปสนใจว่านโยบายนี้เป็นนโยบายของลุงตู่ นโยบายใครก็ตามขอให้ประชาชนมันได้มันจับต้องได้พี่น้องเราเอาไหม เอาทำไป เอาก็เสนอปลีกย่อยอีก วันนี้ชาวเกษตรกรเดือดร้อนใช่ไหม น้ำมันสำปะหลัง ก็ไม่มีก็ไม่ได้ราคา ปาล์มน้ำมัน ก็ ไม่ได้ราคา สินค้าเกษตรตกต่ำหมด มันสำปะหลังอนุทินทำได้ทันที ห้ามมันต่างประเทศเข้ามาในประเทศโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะมันเขมร ปาล์ม นายกอนุทินสั่งเด็ดขาด ห้ามนำปาล์มจากมาเลอินโดเข้าประเทศไทยโดยเด็ดขาด เพื่อให้พี่น้องเกษตรกร ได้ขายปาล์ม ได้มีราคาขึ้น นี่คือข้อเสนอ ถ้าทำตรงนี้ได้พี่น้อง นั่นแปลว่าเอาไปเลย100 คะแนนเต็มๆไม่ท่องทอน นี่แหละ นี่คือหัวใจ ที่ประชาชนจับต้องได้ เมื่อประชาชนมีรายได้ ประชาชนก็มีอำนาจซื้อ ผู้ผลิตสินค้า ผลิตออกมาแล้ว ก็สามารถขายได้พี่น้อง เศรษฐกิจในประเทศมันหมุนเวียน เอาอีกอย่างหนึ่ง ให้เอางบประมาณ ที่ปีหนึ่ง800-900 ล้านเนี่ย ไปสนับสนุนทุนการศึกษา ให้กับ เด็กกระเบนนั้นเอาคืนมา เอางบประมาณเหล่านี้มาโป้ให้กับกยศ. ให้ประชาชนผู้ยากไร้ ได้กู้เงินเพื่อส่งลูกหลานเรียนไม่ให้มันตกการศึกษาไม่ให้เด็กเหล่านี้ต้องตกหล่นไปอยู่นอกระบบการศึกษาพี่น้อง นี่เขียนนโยบายให้แล้วนะ ทำได้ทันที ไปดูดิ งบประมาณน่ะที่ง่ายกับเด็กกระเบนเราไม่ใช่รังเกียจนะ แต่เมื่อผู้นำมันเองสวยเนี่ย เรื่องอะไรเราไปสนับสนุน ให้ทุนการศึกษาพอมันจบแล้ว ผู้นำประเทศมันเรียกกลับประเทศแล้วเอาปืนมายิงเราอะ แล้วให้มันทำแมวอะไรใช่ไหมพี่น้อง ประการต่อมา ทำเลย สร้างรั้ว กั้นกระเบน เอาที่มีปัญหาก่อน ทหารก็พร้อมแล้ว ไม่พร้อมบอกเวทีคปท.บอกกองทัพทำเดี๋ยวจะหาเงินยังไง รวมพลังแผ่นดินหาเงินมาแล้ว เพราะฉะนั้น ต้องทำให้จริง ออกเงินเท่ากับชิโนไทยก็ที่จริงมันน่าจะต้องออกเท่ากันนะ แต่เราหาได้ตั้งพันล้านชิโนไทยก็ต้องหาได้ตั้งพันล้านเหมือนกันเพื่อไปสร้างตรงเนี้ย แล้วอนุญาตให้บริษัทชิโนไทยนั่นแหละไปรับเหมาก่อสร้างเลยอัดยายขนมยาย สร้างเพทำได้ไหม เดี๋ยวเราจะซื้อวัสดุก่อสร้างให้ นี่ไงพี่น้อง ทำเลย ทหารก็พร้อมแล้ว ที่หนองจาน เอาคืนให้ได้ ถ้าเอาคืนไม่ได้ ต้องย้ายผู้ว่าสระแก้ว เพราะเป็นมา4 ปีแล้วปล่อยให้ ตรงนี้กระเบนมันรุกที่ได้ยังไง ย้ายทันที ไม่ต้องต่ออายุละ นี่คือการเอาจริง ต่อการจัดการกับ ปัญหาบ้านเมือง แต่จริงผมมีเรื่อง หลากหลาย ที่จะมานำเสนอกับพี่น้อง แต่ว่า เรายังมีวันเวลาที่จะได้พบกันครั้งแล้วครั้งเล่า แต่วันนี้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือคอยติดตามข่าว รัฐบาลหน้าใหม่ รัฐบาล ที่ขวดใหม่ แต่ยี่ห้อเก่า เห็นไหม คนที่มาเป็นรัฐมนตรีแต่ละคนนะ มันอยู่ในขวดเก่าดังนั้นแล้วเอามาบรรจุขวดใหม่แล้วแปะตราภูมิใจไทยพี่น้อง ก็วัดใจกันดิ ว่าอนุทินจะไปก่อน4 เดือนหรือไม่ เพราะพรรคเพื่อไทยก็ร่างหนังสือไว้แล้ว ว่าจะตรวจสอบจริยธรรมในการแต่งตั้งรัฐมนตรีที่เทาเทา เพราะฉะนั้น ต้องดูกัน ว่าคนเหล่านี้จะเข้า มาในเวทีการเมืองจะเข้ามาในทำเนียบหรือเปล่า ถ้าเข้ามา นอกจากพรรคเพื่อไทยจ้องจะ จัดการแล้วผมคิดว่าประชาชนก็จ้องจะจัดการอยู่เหมือนกัน เพราะรวมพลังแผ่นดินนั้น เรามีนักกฎหมายนักวิชาการมีอาจารย์เยอะแยะ ที่จะยื่นตรวจสอบพวกนี้ ที่จะทำเรื่องสู่ศาลรัฐธรรมนูญสู่ศาล ฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพราะอะไรพี่น้อง ครึ่งหนึ่งหรือเกินครึ่ง พวกนี้ที่มาเป็นรัฐบาลชุดของอนุทินนั้น มีบาดแผลแบบช้ำเลือดช้ำหนองมาตั้งนั้นพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องติดตามนะพี่น้อง สัญญานะ มีอะไรเห็นอะไรมาเล่าสู่กันฟังแล้ววันนั้นเราจะเติมพลังไปทวงความเป็นธรรมให้กับประเทศไทยของเราต่อไปพี่น้อง